17,000ไปแล้วนะเลิศนะเลิศนะโอ้ย ปังอะรวมๆนี่คือ 20,000 ไปแล้วนะอ่ะยังจั่วต่อด้วยเอาซิเอาซิเลิศกว่านี้ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้วโอเค เน้นๆไปเลยไหม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะพาเพื่อนๆไปมันส์กันหยดติ๋งกับเกมสนุกๆมากมายให้เลือก ลองเล่นกันดูอย่างลองกันแล้วมาลองอีกอย่างไม่ลองมาลองกันดูจ้า สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็กลับมาเจอกันที่เกมใหม่ในค่าย PG กันอีกแล้วจ้า Cruise Royale นั่นเองนะคะเกมนี้มันปังอ่ะเราก็เลยต้องมีการเล่นซ้ำเล่นย้ำเล่นเรื่อยๆประมาณนั้นเนาะสาว มาจ้ะงานนี้มาลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าเนี่ยจ้ะว่ามันจะจึ้งจะจั่วจะปังได้ขนาดไหนเนี่ยจ้ะเปิดฉากมากำไรเพียบ700กว่า งานนี้ก็ไปกันต่อยาวๆเลยสาวอะไรก็ได้นะจ๊ะขอแค่ทำกำไรได้เรื่อยๆ จวดไปจุดนี้โอเค ได้อีกไหมสาวขอแบบเน้นๆไปเลยเน้นจัดเน้นจริงไหลกันต่อไปด้วยรอบนี้ดอกนี้ขออีกสาวเอ้ยมันเลิศอะ มันจึ้งมันจวดอะโอเคยังได้เรื่อยๆเลยแม่มาขอให้เน้นๆไหลอีกไหม สวยเลิศเลยจะสาวรอบนี้ดอกนี้เนาะก็จวดกันเรื่อยๆจวดกันยาวๆเลยกันละกันนะจ๊ะ โอเค ขออีกจ้าเน้นๆเน้นจัดเน้นจริงโบกขอให้อีก200กว่าขออีกจ้าสาวโอเคโอ้โหปลื้มปริ่มเกมนี้คือด้วยความที่ในวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนๆมาเจอมาจากการมาเล่นกับเว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์เนาะสาวก็เลยแบบโอ้โหจวดจึงถึงใจดีงามมากๆและอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้จะรองรับ True Money Wallet ไปด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีธนาคารสามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ได้เลยเนาะสาวรอบนี้สวยอีกแล้วจ้าหลักพันเน้นๆจวดกันต่อไปจ้ะเพิ่ม bet แล้วก็ไปกันต่อเลย คือแบบวิธีการเล่นของเรามันขึ้นกับตังค์ล้วนๆไงตังค์เพิ่มเมื่อไหร่ก็คือเพิ่ม bet ขึ้นไปและเมื่อไหร่ที่ตังค์ลดลงก็คือลด bet ตามลงไปด้วยนะจ๊ะก็คือแบบเล่นแค่นี้ถือกติแค่นี้เลยใครจะเอาไปทำตามก็ได้ไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันเลยเนาะสาวจุดนี้ขอเน้นๆเอ้ยได้อีกไหมเน้นๆเน้นเน้นจัดเน้นจริงไหลจั่วต่อไปด้วยโอเคสวย ต่อเลยสาวโอเค เลิศ อะไรที่ได้ตังค์คือเลิศเลยจ้า สวยอีกแล้วครับผม มันจวดยาวๆเลยอะ ไหลอีกไหม เกือบได้ไหลเพิ่มเติมแต่ว่ากำไรรอบนี้ตรงนี้เน้นๆเลยสาว ยาวๆไปจ้ะ จวดต่อไปเลย ยังไงต่อโอเค จะได้อีกไหมโอ้ยสวย ขอแบบปังๆไปอีก ขอแบบเน้นๆไปอีกรอบนี้มันเลิศจริงอะไรจริงโอ้โหของแท้เลยจ้ะแม่ จวดยาวๆจวดเรื่อยๆเน้นๆโอเคสวย โห สำหรับเพื่อนๆที่แบบว่าสนใจอยากจะลองเล่นก็คือตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะแนะนำสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาให้เราลองเล่นตามคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลจริงๆก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันละกันเนาะสาวรอบนี้ดอกนี้จวดไปอย่างยาว 7,800 เน้นๆได้อีกไหมล่ะเพิ่มไปแล้วต้องได้อีกเลยนะโอเค มันต้องจังสีแหละน้องเอ้ยโอ้ยสวย ยาวต่อไปแพ้มา เลิศเลยจ้าจวดยาวๆ 12,000 โอ้ดอกนี้ยังได้ต่อไปอีก 17,000 ช็อกนะช็อกนะแบบนี้เจอแบบนี้คือจึ้งเลยไปต่อไม่เป็นเลยแม่ไหลยาวขั้นสุดยังไงต่อยังได้อีกเน้นๆอ่ะจวดมาจวดมาโอเค สวยแบบจุกจึ้งถึงใจยังไม่จบยังไม่สิ้นยังไหลกันต่อไปครับผม รอบนี้จะไหลเข้า scatter เลยไหมล่ะโอเคไม่ไหลเข้า scatter แต่ว่ากำไรพุ่งปี๊ด 26,000 เน้นๆนะแก จวดจึ้งถึงใจดีงามมากสาวกำไรพุ่งปี๊ดปี๊ดไปเลย 30,000 กว่าเนาะคือสำหรับเพื่อนๆที่รู้สึกว่ากำไรมันเยอะแล้วได้เยอะแล้วปังแล้วจบเกมถอนตังได้เลยนะคะแต่จุดนี้เราขอไปกันต่อจวดยาวๆได้อีกไหมเน้นๆเลย โอเคสวย 3,700 วายของเราโบกมาอีก 5,000 กว่าเอาสิจ๊ะเธอเลิศมากมิสซิสอนยังไหลต่อไปเรื่อยๆด้วย วายอีกจ้ะแม่ มันกระแทกใจกระแทกใจเน้นๆไปอีกรอบนี้สวยไหลยาวๆไปอีกสาวจะจวดไม่จวดจะจึ้งไม่จึ้งมาบเน้นๆไปเลยคือเลิศจริงเลิศจัด สวยเกิน จะได้ไม่ได้จะจึ้งไม่จึ้งจะจวดไม่จวดรอบนี้ดอกนี้เน้นๆโอเค สวยอีกแล้วครับพี่ดีอีกแล้วครับผม ยาวไปจ้ะจวดไปจ้ะโอเคหนูก็จะไหลต่อแต่ว่ากำไรพุ่งปีนะ 13,000 เลยเราก็ขอเพิ่มเบ็ดแล้วก็ไปกันต่อเลยจ้า สวย สำหรับเพื่อนๆนะคะที่แบบว่าพกงบมาน้อยนิดกระจิตริดน่ารักนะคะจะพกมาแบบ 10 20 30 40 อะไรแบบนี้ก็เล่นได้สบายๆเลยเนาะเพราะว่า bet ในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองจ้าและคือวายของเรารอบนี้เอ้าจะได้วายอีกตั้ง2ตัวแต่กำไรพุ่งปีดอีกแล้วครับผม 13,000 ยาวๆไปเลยเพ่ จวดไปเลยผมจวดต่อไปยังไงจุดนี้เน้นๆ 12,000นะเอาดีๆได้มาอีกเป็น 17,000ไปแล้วนะเลิศนะเลิศนะโอ้ย ปังอ่ะรวมๆนี่คือ 20,000 ไปแล้วนะอัดอย่างจัวต่อด้วย เอาซิเอาซิ เลิศกว่านี้ปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอเค เน้นๆไปเลยแม่ 20,000 กว่าจุกๆแป๊บเดียวแบบกำไรพุ่งปีดปีดปีดอ่ะคือมันแบบมันเป็นเกมในค่าย PG เกมใหม่อะเนาะมันก็เลยแจกขนาดนี้อ่ะงั้นวันนี้เราก็เล่นกันพอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะคะสนุกสมใจอยากแล้วโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย